สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi นะครับ All New Pajero Sport นะครับ ปีประมาณ 2015 นะฮะคันนี้ติดตั้งโช้คฝาท้ายใหม่นะครับ เป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดด้วยกันได้ หลายจุดนะฮะตัวนี้เริ่มที่รีโมทฮะเปิดที่รีโมทเลยฮะ ให้กด unlock ค้างไว้นะฮะกด unlock ค้างไว้เลยฮะค้างไว้ครับ กดขอกดค้างไว้ฮะ โอเคนะครับ กดค้างฮะ กด unlock ค้างไว้ครับ นี่เปิดฟังก์ชันแรกนะครับ ปิดผ่านรีโมทอีกทีฮะกดค้างไว้เหมือนเดิมครับ ปุ่มเดิมนะฮะ2 วิขึ้นไปนะฮะฝาท้ายทำงานนะครับ เราจะเห็นว่าตัวใหม่นี่ลงนิ่มนะฮะเป็นกรดูดบนนะโช้คตัวใหญ่นะฮะ warranty โช้ค1 ปีเต็มเลยนะครับโอเคกรล็อกเรียบร้อยนะฮะ2ล็อกเรียบร้อยต่อไปเซ็นเซอร์เท้าฮะเดี๋ยวจะให้ทางเตะนะฮะมุมซ้ายนะฮะ เซ็นเซอร์เท้าเตะเปิดนะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆแบบ real เลยนะครับ โอเคเตะเปิดเตะปิดฮะ ตำแหน่งนั้นอยู่ด้านซ้ายนะครับเวลาเราเดินจากฟุตบาทนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะฮะ โอเคเรียบร้อยฮะเตะเปียดปิดต่อไปฮะ สวิตช์ฝาท้ายฮะเปิดตรงสวิตช์ฝาท้ายฮะ โอเคครับต่อไปตรงนี้ฮะเรียกว่าสวิตช์ฝาท้ายนะฮะเดี๋ยวจะให้ช่างเช็คการหนีบด้วยฮะเดินเข้ามาการหนีบด้วยฮะ เดี๋ยวเช็คการหนีบตัวใหม่ดูนะฮะนี่ฮะการหนีบตัวใหม่พอเวลาหนีบเสร็จปุ๊บนะฮะ ดูครับ กดอีกทีฮะ ไปค้ำมันครับเมื่อกี้ไม่ค้ำมันฮะมันต้องแบบสมจริงฮะเอาใหม่ฮะกดลงมาใหม่ครับ ถ้าไปค้ำจะมีลักษณะแบบนั้นนะครับ เอาให้ปกติเลยฮะ ให้เหมือนใช้งานจริงฮะ เนี่ยการหนีบตัวใหม่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแตกต่างจากการหนีบรุ่นแรกนะฮะรุ่นแรกเป็นยังไงครับเวลาลงมาแล้วจะหยุดนะฮะไม่เด้งขึ้นนะครับ ถ้าการหนีบรุ่นใหม่เนี่ยพอเวลาโดนแล้วนะครับจะหยุดแล้วทำการเปิดขึ้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเปิดผ่านสวิตช์ด้านหน้านะฮะ สวิตช์ด้านหน้านี่เราต้องเปิดไฟหรี่ไว้จะเห็นนะครับปุ่มนะครับแสงไฟตรงปุ่มนะฮะนี่ฮะ ให้กดค้างไว้2 วิฮะ ตอนนี้ช่างเปิด นะครับกดสวิตช์ค้างไว้แล้วนะฮะนี่ครับเปิดแล้วฮะเดี๋ยวต่อไปจะให้ช่างปิดนะครับ ผ่านสวิตช์ด้านหน้าเลยฮะกดฮะ กดค้างไว้2 วิเช่นกันนะครับลักษณะเดียวกันปิดเปิดผ่านรีโมทนะครับ ก็ครบทุกฟังก์ชันแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้ All New Pajero นะฮะ โอเคนะฮะ drop นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับช่างมาดูด้านหลังหน่อยครับ แต่ว่าเราปล่อยสวิตช์ไวไปหน่อยฮะไม่เป็นไรฮะเอาใหม่ฮะ การใช้งานฝาท้ายไฟฟ้าต้องไม่รีบนะครับใช้งานแบบปกตินะฮะ เมื่อกี้เราเช็คกันหนีบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยล็อกแรกที่ลงมานะล็อกที่2จะเป็นการดูดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมในช่อง YouTube Studio นะฮะ หรือในช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์สำหรับ Facebook Fanpage นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ